สวัสดีนักเรียนนะคะ ต่อจากอันที่แล้วนะ ที่เป็นการลงค่าหน่วยองศาในวงกลมหนึ่งหน่วยใช่ไหมคะ รอบนี้เราจะมาลงค่าที่มันเป็นค่าเรเดียนค่ะ ค่าเรเดียนคืออะไร คือที่มันเป็นค่าพายค่ะ อะไรที่มันเป็นค่าพาย ยกด้วยมันจะเทียบมาจากมุมนั่นแหละค่ะ ก็คือมันเทียบมาจากค่าพายเนี่ยมีค่าเท่ากับ 180 องศา เพราะฉะนั้นถ้าเรามีมุมอยู่ 30 องศา อ้าว เราจะได้เท่ากับเท่าไหร่ กี่พาย เราก็จะเป็นพายคือ 180 ใช่ไหม ก็เอาพายตั้ง แล้วหารให้เหลือแค่ 30 องศาค่ะ ก็ท่องสูตรคูณไป 3 1 3 3 2 6 3 9 3 5 15 3 6 18 เนาะค่ะ ก็เอา 30 หาร 180 ก็จะเป็น 3 6 18 ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะได้ 30 องศา เพราะฉะนั้นเวลาใส่ค่าอันนี้ ค่าหลักๆ ก็จะเป็น 0 องศา ตรงนี้ 90 180 หารอะไรได้ 90 ก็คือ 180 หาร 2 ก็คือพายส่วน 2 ตรงนี้เป็น 180 ก็ใส่ค่าพายไปเลย ตรงนี้ 270 ก็จะได้ 3 พายส่วน 2 นะคะ แล้วทีนี้วนกลับมาที่เดิม ก็คือ 360 360 ก็คือ 2 เท่าของ 180 ก็จะกลายเป็น 2 พาย โอเคไหมคะ ทีนี้เวลาแต่ละควอดแรนต์ อันนี้คือควอดแรนต์ที่ 1 2 3 4 ก็เหมือนเดิมอะค่ะ 30 ใช่ไหม 45 แล้วก็ 60 เราจะเทียบจากมุมนี้ละค่ะ เมื่อกี้ 30 องศาเป็นเท่าไหร่คะ 30 องศาเป็นพายส่วน 6 สิ่งที่นักเรียนต้องจำนะ 45 คือพายส่วนด้วย 4 แล้วก็ 60 คือพายส่วนด้วย 3 อันนี้คือมุมหลักเสร็จแล้ว ต่อไปพอมุมหลักเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะต้องทำการพับเนาะค่ะ พับอันที่ 1 พับควอดแรนต์ที่ 1 ไปควอดแรนต์ที่ 2 มันก็จะได้เป็นตรงนี้ปุ๊บ สะท้อนตรงนี้ เส้นเนี้ย เส้นแรกคือสะท้อนของใครคะ สะท้อนของพายส่วน 3 พายส่วนด้วย 3 เส้นที่ 2 ต่อไปเส้นนี้คือเส้นต่อไปนะ ก็คือเส้นนี้ คือสะท้อนของใครคะ ของพายส่วน 4 แล้วเส้นสุดท้ายคือเส้นนี้ สะท้อนของใครคะ สะท้อนของพายส่วน 6 นักเรียนก็สะท้อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทีนี้ครูสะท้อนให้ดูอันเดียวก่อน พอสะท้อนอันนี้เสร็จแล้วปุ๊บ quadrant ที่ 2 เวลาหามุมเรเดียนส์เราจะใช้เหมือนเดิมก็คือใช้แกน x เหมือนเดิม เราจะไม่ใช้แกน y เลย ใน quadrant ที่ 2 เนี่ยแกน x เนี่ยมันอยู่ที่ค่าพาย มันยังไม่เกินพายใช่ไหมคะ เรามี keyword ก็คืออีก 1 ถึงพาย ยกตัวอย่างเช่น อีก 1 ถึงพายครูยกตัวอย่างเป็นพายส่วน 3 สีดำนะ ถ้าเป็น3พายส่วนด้วย 3 เวลาตัดกันจะมีค่าเท่ากับพายใช่ไหมคะ อีก 1 ถึงพายหมายถึงเลขตัวหน้าเนี่ยค่ะ บวกมาอีก 1 ถึงจะถึงมีค่าเท่ากับพาย ทีนี้อีก 1 ถึงจะถึงพาย เราก็ต้องย้อนไป ถ้า3ส่วน 3 มันตัดกันแล้วเหลือพาย อีก 1 ถึงพาย เพราะฉะนั้นตัวข้างล่างมันเหมือนเดิมแน่นอน เพราะมันคือการแกนสะท้อน แต่ตัวเนี้ยเราจะต้องลดไป 1 ก็เหลือเป็นแค่2พายส่วน 3 โอเคไหมคะ อันนี้คือนิยามคำว่าอีก 1 ถึงพาย อีก 1 ถึงพาย อันนี้ก็จะต้องเป็นอะไรคะ2พายส่วน 3 ถ้าอีก 1 ถึงพาย อันนี้ก็จะต้องเป็น3พายส่วน 4 วัดจากตัวไหนคะ ตัวข้างล่าง ตัวส่วนนะ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายก็คือต้องเป็น5พายส่วน 6 อันนี้คืออีก 1 ถึงพาย เราก็จะได้ quadrant ที่ 2 ออกมา ต่อไป quadrant ที่ 3 เราก็จะทำการสะท้อนจาก quadrant ที่ 2 ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็น5พายส่วน 6 สะท้อนเฉพาะอันหลักนะคะตัวเลขข้างหน้าอีก 1 ถึงพายอะไรเงี้ยไม่ต้องเอามา อันนี้ก็จะเป็นพายส่วน 4 และอันนี้ก็จะเป็นพายส่วน 3 เส้นครัวจะเบี้ยวๆหน่อยนะคะ เมื่อกี้ตรงนี้เป็นพายส่วนด้วย 6 อันนี้ก็จะเป็นพายส่วนด้วย 4 ไล่ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นอะไรคะพายส่วนด้วย 3 ทีนี้พอมาถึง quadrant ที่ 3 เนี่ย เราก็จะใช้แกน x เป็นหลักก็คือแกนนี้เหมือนเดิม แต่ทีนี้แกน x เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะเปลี่ยน keyword ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ keyword เมื่อกี้ก็คืออีก 1 ถึงพายใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มันเกินอะไรพาย เกินอะไรมาแล้วคะ เกินพายมาแล้ว เพราะฉะนั้น keyword อันนี้ก็คือเกินพายมา 1 ค่ะ เกินพายมา 1 เกินพายมา 1 คือยังไง ยกตัวอย่างเช่นเคยค่ะพายส่วน 3 ถ้ามันเป็น3พายส่วน 3 ตัดกันมันจะได้เท่ากับพายใช่ไหม ทีนี้เกินพายมา 1 ไอ้3ข้างบนเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเกินมา 1 เกินมา 1 ก็จะต้องเป็นอะไรคะ4พายส่วนด้วย 3 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้องเป็น4พายส่วนด้วย 3 แล้วถ้าเป็นพายส่วน 4 เทียบออกมาก็จะต้องเป็น5พายส่วน 4 แล้วถ้าพายส่วน 6 เทียบออกมาก็จะเป็นอะไรคะ7พายส่วนด้วย 6 โอเคไหมคะ อันนี้ quadrant ที่ 3 จบไปแล้ว ต่อไป quadrant ที่ 4 ค่ะ สะท้อนมาเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็น ตรงนี้เป็นพายส่วน 6 พายส่วน 4 แล้วก็พายส่วน 3 พายส่วน 6 ปึ๊บ โอ้ sorry พายต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรลูก พายส่วน 6 ที่เราสะท้อนมา ตรงนี้จะเป็นพายส่วน 4 แล้วอันสุดท้ายเป็นพายอะไรคะ พายส่วนด้วย 3 ทีนี้เรา quadrant ที่ 4 เราก็จะเทียบกับใครคะ2พาย เพราะว่าวนครบรอบ 360 แล้วใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยยังไม่ถึง2พาย เราจะมี keyword ว่าอีกหนึ่งถึง2พาย หรือเป็นตัวน้ำเงิน เอาล่างคูณด้วย 2 แล้วลบออกด้วย 1 โอเคไหมคะ อีก1ถึง2พาย ยกตัวอย่างเช่นของพายส่วน 3 เช่นเคย สีดำ เป็นพายส่วนด้วย 3 ถูกไหมคะ พายส่วนด้วย 3 ทีเนี้ยถ้าเป็น3พายส่วน 3 เนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับพาย ตัดออกมาแล้วก็จะมีค่าเท่ากับพายเดียว แต่ถ้าเราจะต้องการให้ตัวเนี้ยเป็น2พาย เราก็จะต้องเป็นยังไงคะ เป็น6พายส่วน 3 ซึ่งตัดออกมาแล้วจะได้2พาย แต่ใน keyword อันเนี้ยเขาบอกว่าอีกหนึ่งอ่ะถึงจะถึง2พาย จาก6เนี่ยก่อนจะถึง2พายอ่ะ อีกหนึ่งถึงจะถึง2พายใช่ไหม มันจะเป็นอะไรคะ โอ้โอ้มันช้านิดนึงนะเรียน อีกหนึ่งถึงจะถึง2พาย เมื่อกี้ถ้า6พายส่วน3มันจะเท่ากับ2พาย อีกหนึ่งถึงจะถึง2พายก็คือข้างบนนะคะขาดไปอีกหนึ่งถึงจะถึง2พายก็คือ5พายส่วนด้วย6หรือถ้าเรารู้ว่าแล้วว่ามันเป็น keyword พาย เอ้ย5พายส่วนด้วย3ขอโทษค่ะ ก็จะเป็น5พายส่วนด้วย3ขอโทษนะ ทีนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าตัวที่เราต้องการหาแกนหลักคือพายส่วน3เราก็จะเอา3แบบไปคูณ2ก็ได้ แล้วเราค่อยลบออกด้วย1 3คูณ2เท่ากับ6 6ลบ1ก็เหลือแค่5เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็สามารถใส่ได้เลยค่ะเป็น5พายส่วน3อันนี้ keyword ข้างล่างคือเลข4ใช่ไหมคะ4คูณ2ได้8 8ลบออกไป1เหลือ7เพราะฉะนั้นก็คือ7พายส่วนด้วย4แล้วอันนี้ก็คือ6 keyword ข้างล่างไอ้ข้างล่างก็คืออะไรคะแป๊บนึงนะข้างล่างก็คือ6ใช่ไหมคะอันเมื่อกี้เอาใหม่นะดูใหม่นะข้างล่างก็คือ6ใช่ไหมคะพอเอา6ไปคูณ6 6 6 2ได้เท่าไหร่คะ12 6 2 12แต่ว่าต้องลบออกไปอีก1ก็เหลือแค่11พายส่วน6อันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นการเขียนมุมที่เป็น radians แบบนี้ค่ะลงไปในวงกลม1หน่วยโอเคนะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนหรืออะไรยังไงนักเรียนสามารถทักมาหาได้ตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือว่า LINE นะคะ ได้ตลอดเลย ขอบคุณค่ะ